What's your vision?
ค่ะเมนูสายๆลีค่ะมื้อนี้ ลูกชิ้นค่ะ มีลูกชิ้นพร้อมแล้วก็ ลวกปลาหมึกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทอดปลาปลานิล นี่เป็นอ่อมแคเนาะค่ะเนาะอ่อมไก่เนาะค่ะเนาะสูตรเหนือใส่หมากนี่พร้อมเดียวค่ะ หมากผักกาดดอกพร้อมมันสีหวานเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะจับแซ่บน้ำมะลีเนาะค่ะเนาะเมนูง่ายๆ สวัสดีค่ะเจอกับมารีเนาะค่ะช่องรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ วันนี้รีพามากินอาหารบ้านๆค่ะเป็นปลานิลพร้อมค่ะทอดปลานิลมันเสียวมันๆนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลานิลพร้อมแล้วก็ลูกชิ้นหลากหลายเนาะค่ะเนาะนี่เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะเนาะ ซุมเอ้ยซุมไม้บ่ได้กินบ่มักกินเนื้อกะเออกินปลาหมึกก็ได้เนาะค่ะกินแกงแคเนื้อทางเหนือก็ได้เนาะค่ะเนาะแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะ มีแคบหมูพร้อมด้วยค่ะ นะคะกุ้งโย่งอยู่ มาค่ะบัดนี้บ่เว้าหลายบัดนี้ยาวนำมารีเนาะค่ะเนาะบ่ว่าพร่ำเพรื่อเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินพอหอมปากหอมคอพอนะคะเนาะ <laughs> อ่ะค่ะบัดนี้ เป็นไก่ด้วยค่ะนี่ไก่บ้าน ออมใส่ไก่บ้านแล้วก็ดอกอันนี้ค่ะ ดอกไอ้ผักกาดดอกเนาะค่ะเนาะหมากผักกาดดอกหวาน ต้มกับแซ่บค่ะ หมากผักกาด ปลาหมึกกาลีลวกเอา หมักกินค่ะ ปิ้งมันแข็ง ลวกปลาหมึกค่ะ แซ่บ หมูแข็ง แต่ถ้าปิ้งมันสิแข็งมันสิยำยากเนาะค่ะเนาะ เอามาทางไหนคะเนี่ย ปลาหมึกมาหาใส่เปล่า บ่เป็นหยังค่ะลวกตายแล้ว <laughs> โควิดตายแล้ว กินสุกบ่เป็นหยังหรอกค่ะ มันตายแล้วโดนน้ำหลอกน้ำร้อน ของสุกมันไม่ค่อยมีเชื้อโรคหรอกค่ะ ถ้ามันโดนน้ำร้อนไปแล้วอะ นอกจากบางตัวที่มัน ทนเอทนความร้อนอะเป็นเชื้อบางตัวแต่มันมีหน่อยมากเลย ลูกชิ้นค่ะ <laughs> เนื้อล้วนนะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ สิลาพี่น้องแล้ว อันนี้ก็ ขอโทษเนาะขออภัยเนาะค่ะเนาะอันนี้ตอบคลิปซ่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆที่เขามาคอมเมนต์อันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ พยายามตอบทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกน้ำใจเนาะค่ะเนาะที่เขามาชมคลิปอันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ลาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ